สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายแล้วนะลูก ในเล่มไหนคะในแบบฝึกเสริมทักษะเล่มสีเขียวนั่นเอง เด็กๆเปิดมาเลยค่ะ ในหน้าที่ 14 นะคะ แบบฝึกเสริมทักษะที่ 6 ค่ะลูก เหมือนเดิมเลย เขาให้นักเรียนทำไมคะ คำชี้แจงว่าไงลูก ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษร หน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูเลย นี่เขาบอกว่า อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อ 1 ถึง 5 เด็กๆก็เหมือนเดิมค่ะลูก มาอ่านข้อความกันเลย ข้อความในเรื่องนี้เขามีชื่อเรื่องว่าอะไรคะ หนังสือของฉัน อีกหนึ่งรอบค่ะ หนังสือของฉัน คราวนี้มาอ่านบรรทัดแรกกันเลยค่ะลูก ต้อยบอกตุ้มว่า อีกหนึ่งรอบนะคะ ต้อยบอกตุ้มว่า หนังสือเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน อีกหนึ่งรอบนะคะ หนังสือเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ต่อไปบรรทัดที่2ค่ะ ช่วยพาฉันไปเที่ยว ช่วยพาฉันไปเที่ยว ช่วยเล่านิทาน ช่วยเล่านิทาน ช่วยบอกฉัน ให้รู้เรื่องราวต่างๆ ช่วยบอกฉัน ให้รู้เรื่องราวต่างๆ ช่วยชี้แนะ เรื่องดีๆ ให้ฉันรู้ อีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วยชี้แนะ เรื่องดีๆ ให้ฉันรู้ คราวนี้เรามาช่วยกันสรุปเรื่องของหนังสือของฉันค่ะลูก ต้อยเขาคือใคร ต้อยเขาเป็นเพื่อนกับตุ้ม แล้วต้อยเขาบอกตุ้มว่าไงคะ เขาบอกว่าหนังสือเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ฉันในที่นี้หมายถึงใครลูก ฉันในที่นี้ก็หมายถึงต้อยนั่นเอง ต้อยเขาบอกว่าหนังสือเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของฉันเลย ต่อไป หนังสือช่วยพาไปไหน หนังสือเนี่ย ช่วยพาฉันไปเที่ยว ช่วยเล่านิทาน แล้วก็ทำไมลูก ช่วยบอกฉันให้รู้เรื่องราวต่างๆ ช่วยชี้แนะเรื่องดีๆให้ฉันรู้ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือเนี่ยมีประโยชน์ไหมคะ ใช่ การอ่านหนังสือเนี่ยมีประโยชน์ เราอยากรู้อะไรเราก็ได้รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะลูก เด็กๆก็ต้องทำไม ต้องพยายามอ่านหนังสือเยอะๆ จะได้เหมือนกับต้อยเนี่ย ต้อยเขาอยากไปเที่ยวไหนหนังสือก็พาไป อยากรู้อะไรหนังสือก็ทำไม หนังสือก็คอยเป็นเพื่อนที่ดีบอกให้ต้อยรู้ใช่ไหมคะ เพราะ คราวนี้เรามาดูข้อคำถามกันเลย ในข้อความข้างต้นนี้ กล่าวถึงเด็กทั้งหมดกี่คนคะ กี่คนเอ่ย มีต้อยกับใครลูก ต้อยกับตุ้ม เพราะฉะนั้นมีเด็กกี่คน เด็กๆก็ตอบลงไปนะคะในข้อที่1 ต่อไปมาดูในข้อที่2เลยค่ะ ต้อยพูดคุยกับใครคะ กอไก่ ตออีงอติงติงไม่เอก ติ่ง ใช่ไหม ขอไข่ ตออุมอตุม ตุมไม่โท ตุ้ม คอควาย ตอองอตอง ตองไม่โท ต้อง ต้อย ต้อยค่ะพูดกับใครลูก เด็กๆก็ทำไม กากบาทลงไปเลย ต่อไปในข้อที่2 ใครเป็นเพื่อนที่ดีของต้อย ใครเป็นเพื่อนที่ดีของต้อย กอไก่ ตุ่ม ขอไข่ ต้อง คอควาย หนังสือ ครูบอกไปแล้วใครนะ ต่อไปมาดูในข้อที่4เลย ต้อยมีนิสัยอย่างไรคะ กอไก่ชอบคุย ขอไข่ชอบเล่าเรื่อง คอควายชอบอ่านหนังสือ ต้อยมีนิสัยอย่างไรคะลูก เด็กๆก็ตอบลงไปเลย ต่อไปมาดูข้อที่5 ข้อสุดท้าย ข้อใดมิใช่ประโยชน์ของหนังสือ ข้อใด มิใช่ มิใช่แปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่ใช่ไหม ข้อใด ไม่ใช่ประโยชน์ของหนังสือกอไก่ ช่วยชี้แนะเรื่องดีๆใช่ไหม ขอไข่ช่วยเล่าเรื่องต่างๆ คอควายช่วยให้รู้จักคนหลายประเภทใช่ไหมลูก ข้อไหนไม่ใช่เด็กก็ทำไมกากบาทลงไป ทีนี้คุณครูจะขอต่อหน่อยลูก เด็กๆนำสมุดอควขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเปิดไปเลยค่ะ เปิดมาเลยลูก เราจะมาต่อกันในเรื่องประโยค แต่ก่อนที่เราจะมาทำลงในสมุด คุณครูมีคลิปวิดีโอให้ดู ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราฝึกแต่งประโยคไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาทบทวนการแต่งประโยคกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกแต่งประโยคกันนะคะ เรามารู้จักความหมายของประโยคกันก่อนค่ะ ประโยคหมายถึงการเรียงคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่า ใครกำลังทำอะไร ที่ไหน อย่างไรนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ประโยคหมายถึงการเรียงคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่า ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไรค่ะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของประโยคกันนะคะ ประโยคจะแบ่งเป็นหลาย ๆ รูปแบบด้วยกันนะคะ เริ่มจากประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนประกอบด้วยประธานและกริยาค่ะ ส่วนประโยคสามส่วนจะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา แล้วก็กรรมค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของประธานกันค่ะ ว่าประธานที่ครูพูดถึงเมื่อกี้นี้มันคืออะไรนะคะ ประธานก็คือ ชื่อคน สัตว์ หรือสิ่งของค่ะ เรามาดูอย่างแรกนั่นก็คือคนนะคะ คนหมายถึงการเรียกชื่อบุคคลต่างๆ เช่น ฉัน พ่อ แม่ พี่ น้อง ปู่ย่าตายาย หรือจะใช้เป็นชื่อคนเลยก็ได้ค่ะ ต่อไปสัตว์นะคะ อย่างเช่น หมี แมว ยีราฟนะคะ หรือจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือสิ่งของค่ะ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ลูกฟุตบอล หรืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถเป็นประธานได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูกริยากันนะคะ กริยาหมายถึงการแสดงอาการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การหัวเราะ การเต้น ร้องไห้ บิน ทาสี หรือแม้กระทั่งขับรถค่ะ ก็คือเป็นการแสดงอาการต่างๆของเราออกมา นอกจากนี้ยังมีการกิน การเดิน การเที่ยว ได้อีกมากมายเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกรรมกันนะคะ กรรมหมายถึงคนที่ถูกกระทำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นคนที่ถูกกระทำ สัตว์ที่ถูกกระทำ หรือสิ่งของที่กำลังถูกกระทำนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้ความหมายของประธาน กริยา กรรมกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูการแต่งประโยคกันค่ะ เริ่มจากการแต่งประโยคสองส่วนนะคะ ประโยคสองส่วนที่ครูบอกไปเมื่อกี้มีประธานกับกริยาใช่ไหมคะ เรามาดูก่อนนะคะ ช่องที่1 ประธานเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าใครที่สามารถเป็นประธานได้บ้าง ประธานในประโยคนี้ครูใช้คำว่าอีกาค่ะ ครูเอาอีกามาเป็นประธาน เอามาผสมกับกริยานะคะ กริยาก็คือการแสดงอาการต่างๆ ครูจะใช้คำว่าบินนะคะ ประธานคืออีกา กริยาคือบิน รวมกันเป็นอีกาบินค่ะ ต่อไป ยกตัวอย่างอันที่สองนะคะ ประธานคือฉัน ผสมกับกริยาคือหัวเราะ กลายเป็นคำว่าฉันหัวเราะ ต่อไปค่ะ ประธานครูใช้เป็นแม่นะคะ แม่ กริยาคือร้องเพลง เมื่อนำสองคำมารวมกัน กลายเป็นประโยคที่ว่า แม่ร้องเพลงค่ะ ต่อไป ประธานครูใช้คำว่าพี่นำมาผสมกับคำว่าร้องไห้นะคะ ร้องไห้คือกริยา เมื่อนำคำสองคำมารวมกัน กลายเป็นคำว่า พี่ร้องไห้ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ประธานคือป้านำคำว่าป้ามาผสมกับกริยานั่นก็คือคำว่านั่ง ประธานคือป้า กริยาคือนั่ง รวมสองคำนี้เข้าไปกลายเป็นคำว่า ป้านั่งค่ะ ต่อไปเรามาฝึกการแต่งประโยค3ส่วนกันนะคะ ประโยค3ส่วน ทบทวนประโยค3ส่วนอีกรอบนะคะ ประโยค3ส่วนจะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา แล้วก็กรรมค่ะ เรามาฝึกแต่งกันเลยค่ะ ประธานคือคำว่า อีกา กริยาคือคำว่ามา กรรมคือคำว่าศาลา เมื่อนำสามคำมารวมกัน กลายเป็นคำว่า อีกา มา ศาลาค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ ประธานคือคำว่าตา กริยาคือคำว่าดู กรรมคือคำว่ารูปูค่ะ เมื่อนำสามคำมารวมกัน กลายเป็นคำว่า ตาดูรูปู ต่อไปนะคะ ประโยคถัดไป ประธานคือคำว่าพ่อ กริยาคือคำว่าตี กรรมคือตะปูค่ะ เมื่อนำสามคำมารวมกัน กลายเป็นประโยคว่า พ่อตีตะปู คำต่อไปนะคะ ประธานคือตาจือ กริยาคือถือ กรรมคือธนู เมื่อนำสามคำมารวมกัน กลายเป็นคำว่า ตาจือ ถือธนู คำต่อไปนะคะ ประธานคือคำว่า ตาชู กริยาคือคำว่า ถู กรรมคือคำว่า ขา เมื่อนำสามคำมารวมกัน กลายเป็นประโยค ตาชู ถูขา ต่อไปนะคะ เรามาฝึกแต่งประโยคจากรูปภาพกันค่ะ รูปแรกเป็นรูปงูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตาตีงู ตา ตาคำนี้นะคะ คือประธาน ตีคือกริยา งูก็คือกรรมค่ะ ต่อไปมาดูประโยคที่สอง งูดูอีกา งูดูอีกา ประธานก็คืองู ดูก็คือกริยา ส่วนคำว่าอีกาคือกรรมค่ะ กลายเป็นคำว่า งูดูอีกา คำต่อไปค่ะ ฝึกแต่งประโยคจากรูปภาพภาพที่สองคือรูปยานะคะ เรามายกตัวอย่างการแต่งประโยคกันค่ะ ฉันทายา ฉันทายา นะคะ หรือแม่มียาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเป็นภาพสีค่ะ เราจะแต่งได้ว่ายังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น พ่อมีสีสองสี พ่อมีสีสองสี หรืออาทาสีก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ฝึกแต่งประโยคจากรูปภาพภาพถัดไปเป็นภาพเด็กนะคะ ที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันดูทีวี ฉันดูทีวี หรือน้องดูทีวีที่บ้าน น้องดูทีวีที่บ้านนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไปคือภาพคนกำลังนั่งดูมือถือนะคะ ยกตัวอย่างการแต่งประโยค เช่น ฉันดูมือถือ ฉันดูมือถือ หรือพี่มีมือถือ พี่มีมือถือ หลังจากที่เราฝึกแต่งประโยคไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลองเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องกันค่ะ ข้อที่ 1 รูปู ดูตาจือ รูปู ดูตาจือ เด็กๆคิดว่าเราจะสามารถเรียงคำใหม่ได้เป็นคำว่าอะไรคะ ถ้าใครไม่รู้ให้เราลองย้อนกลับไปทบทวนโครงสร้างของประโยคกันนะคะ โครงสร้างของประโยคเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าประกอบไปด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเราต้องมาหาดูประธานก่อนค่ะ ว่าคำไหนที่สามารถเป็นประธานได้ ประธานก็คือชื่อคน ชื่อสัตว์ หรือสิ่งของใช่ไหมคะ ในข้อที่ 1 มีคำที่พอจะเป็นประธานได้นั่นก็คือคำว่า ตาจือนั่นเองค่ะ ต่อไปแล้วกริยาล่ะควรจะเป็นคำว่าอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆ กริยาก็คือคำว่าดู และกรรมก็คือคำว่ารูปูค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยก็คือ ตาจือ ดูรูปู ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ มีปลาทู แม่ มีปลาทู แม่นะคะ เมื่อเราจะมาเรียงใหม่ เราจะเรียงได้ว่า แม่มีปลาทูค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 คำว่าพี่ ตะปู ตี พี่ ตะปู ตี เมื่อเรามาเรียงใหม่จะได้คำว่า พี่ตีตะปูค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 คำว่า ศาลา ตา พา มา ราชา อีกหนึ่งรอบนะคะ ศาลา ตา พา มา ราชา เมื่อเรานำมาเรียงใหม่ เราจะได้คำว่า ตา พาราชา มาศาลา หรือจะเอาคำว่าราชาขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ เช่น ราชา พาตามาศาลา ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ตาชู แพ มาดู ตาชู แพ มาดู เมื่อเรานำมาเรียงใหม่ เราจะได้คำว่า ตาชู มาดูแพค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ทบทวนประโยคกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจและก็นำวิธีการแต่งประโยคนี้ไปใช้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เด็กๆตั้งใจทำการบ้าน ครูจะเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมคะคราวนี้เด็กๆมาเลย เขียนวันที่เลยค่ะลูก เขียนวันที่ให้เป็นวันปัจจุบันนะคะ เขียนวันที่เป็นวันปัจจุบันของตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูเลย ครูทรายจะมีประโยคมาให้ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ แยกส่วนประกอบของประโยค มาดูเลย ประธาน ประธานคืออะไรคะลูก คุณครูบอกไปแล้วในคลิป ประธานคือผู้ที่เป็นคนกระทำ จะเป็นคนก็ได้ เป็นสัตว์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสิ่งของก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อไป กริยา กริยาคืออะไร กริยาคือการที่เราทำไม แสดงอากัปกิริยาท่าทางออกไป เช่น กิน นอน เดิน วิ่ง คำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำกริยานั่นเอง ต่อไปกรรม กรรมคืออะไร กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำ จะเป็นคนก็ได้ เป็นสัตว์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสิ่งของก็ได้ใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูประโยคในข้อที่1เลย ตาเจือดูรูปู ใครคือประธานเอ่ย ประธานคือตาเจือ กริยาคือคำว่าอะไรลูก คือคำว่าอะไร คือคำว่าดู ส่วนกรรมคืออะไร รูปู ใช่ไหม เพราะว่าตาเจือเนี่ยเขาทำไม เขากำลังดูรูปูอยู่ เด็กๆก็มาเขียนเลย แยกส่วนประกอบประโยคให้ถูกนะคะ อันนี้เป็นประโยคกี่ส่วนเนี่ยลูกมีกี่ส่วน ประธาน1กริยา2กรรม3เพราะฉะนั้นข้อ1เป็นประโยคกี่ส่วน เป็นประโยค3ส่วน ถ้าประโยค2ส่วนล่ะ ประโยค2ส่วนก็คือไม่มีอะไรคะ ไม่มีกรรมนั่นเอง เช่นคำว่า นกบิน นกเป็นประธาน ส่วนบินเป็นกริยานั่นเอง ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ แล้วก็ทำไมสามารถเข้าใจประโยคได้อย่างสมบูรณ์ ต่อไปข้อที่2แม่มีปลาทู อะไรคือประธานคะ ประธานคือใคร คือแม่ กริยาคืออะไรลูก คือคำว่า มี ส่วนกรรมล่ะ กรรมคืออะไร ปลาทูนั่นเอง ต่อไปข้อที่3พี่ตีตะปู ประธานคือใครเอ่ย คือพี่ ส่วนกริยาล่ะลูก กริยาคืออะไร กริยาคือคำว่า ตี กรรม กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำ อะไรกำลังถูกกระทำ ตะปูนั่นเอง เพราะว่าตะปูทำไม ตะปูกำลังโดนพี่ตีตะปูอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำไม มาแยกใส่ให้ถูกนะคะ ส่วนข้อ4กับข้อ5คุณครูจะให้เด็กๆฝึกทำเองค่ะลูก คุณครูจะไม่บอก น้องถูบ้าน ใครเป็นประธาน ใครเป็นกริยา ใครเป็นกรรม ตาชูมาดูแพ ใครเป็นประธาน ใครเป็นกริยา ใครเป็นกรรม เด็กๆก็ลองทำเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูก ให้นักเรียนทำในสมุดเพียงเท่านี้พอ แล้วก็อย่าลืมทำในแบบฝึกนะคะ 5 ข้อ สำหรับวันนี้นะคะ ครูทรายก็ขอจบคลิปการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะลูก สวัสดีค่ะ